เอาจริงอยู่นะครับแต่งวดนี้เอาจริงกว่า เอาจริงกว่างวดนั้นนะครับ <laughs> นะ ก่อนดังรัฐบาลนะครับก่อนดังรัฐบาลงวด16มีนา2565ทุกคนช่วยผมเช็คหน่อยนะครับวันเวลาถูกต้องไหมเอ่ย มีตัวไหนตกหล่นไหมครับ อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ค่ะเขาอยากดูแต่ดูไม่ได้ครับผม ครับผมเป็นยังครับเนาะไม่เป็นไรครับว่างๆค่อยมาดูนะครับว่างๆค่อยดูนะแต่ว่า ก็ยากอยู่นะเพราะว่า น่าจะไม่ทันแล้วนะครับจบไลฟ์สดนี้ลบคลิปนะครับทุกคนนะจบไลฟ์สดนี้ลบคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่ นะสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูหน้าไลฟ์สดแบบนี้นะครับก็ นะแนวทางบอกเลยนะครับแนวทางต่อให้ทุกคนจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับอันนี้ต้องแจ้งนะ อันนี้ต้องแจ้งนะครับต่อให้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่ม แต่ก็จะได้แนวทางเด็ดๆแบบนี้นะครับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ผมจะออกมาไลฟ์สดทุกวัน นะทุกวันนะครับทุกวันนี้ถ้าเป็นปกติก็จะเป็นหน่อย นะครับส่วนรัฐบาลผมก็จะ มีบอกมีแจ้งทุกวันอยู่แล้วนะครับว่ารัฐบาลจะมาวันนี้รัฐบาลมาวันพรุ่งนี้ มาวันที่เท่านั้นเท่านี้นะครับอันนี้ผมจะแจ้ง ถ้าใครไม่อยากพลาดแนวทางนะครับไม่อยากพลาดแนวทางสามารถกดถูกใจกดติดตามเพจได้นะครับเนาะซึ่งเพจตอนนี้ก็มียอดกดไลค์กด ถูกใจนะครับก็ติดตามตอนนี้ยอดคนติดตามก็ 60,000 ท่านนะครับ 60,000 คน เนาะยอดคนกดไลค์นะครับประมาณ 30,000 บอนะครับประมาณ 2-3 หมื่นนี่แหละ นะครับยังไงก็เข้าไปเช็คดูนะครับมันก็จะมีของแท้กับของปลอมนะ <laughs> นะตัวเปิดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมย้อนหลังให้เนาะเดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบดีกว่าสำหรับตัวเปิดนะครับเดี๋ยวเอาก่อนดังไปก่อน เปิด <coughs> ตัวเปิดตัวไหนได้ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะเดี๋ยวจบจากเลขตัวดังรัฐบาลนะครับบอกเลยเลขคู่นี้ดังแน่นอน จบจากเลขตัวดังรัฐบาลนะครับจบจากเลขตัวดังรัฐบาล ต่อไป เดี๋ยวผมจะย้อนหลังเลขตัวเปิดให้ นะสวัสดีคุณประนอมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไลฟ์สดตอนนี้นะครับไลฟ์สดตอนนี้17นาทีจ้ะ นะไลฟ์สดตอนนี้17นาทีครับ วันนี้คนดูเป็นพันแล้วค่ะนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ นะ เปิด96ใช่ไหมใช่ไหม มาทันพอดีค่ะ เดี๋ยวอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับหากท่านใดนะครับอยากสนใจนะสนใจอยากเข้ากลุ่มหรืออยากติดตามรับแนวทางนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเนาะ จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหากใครต้องการ เข้ากลุ่มรับแนวทางนะครับ ก่อนดังรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวหน้าก่อน เดี๋ยวให้ดูตัวหน้าก่อนครับ ก่อนดังรัฐบาล นะอันนี้ต้องบอกทุกคนนะครับนะสำหรับเลขชุดนี้ชุดก่อนดังนะครับทำขึ้นมาสำหรับผมเลยนะครับสำหรับผมแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับนะคำว่าก่อนดังนะ ผมคิดว่ามันสิดังแน่นอนนะครับดังแน่นอนนะครับจากการคำนวณนะจากสถิติจากอะไรหลายๆอย่าง นะครับรัฐบาลงวดนี้ ดังแน่นอนนะครับคู่นี้ ผู้ใดที่ มักคือกันนะครับสามารถนำเอาไปเล่นได้นะครับ นะ <coughs> ชัดๆ ใครสนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเนาะ ก่อนจากกันนะครับทุกคนจ๋าก่อนจากกันจิ้มลิงก์ด้านล่าง นะก่อนจากกันฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะก่อนดังรัฐบาล นะงวดนี้ดังแน่นอน3 9 9 3 3993โอ้หลายๆท่าน3 3 7 3 2 3 8 35นะครับ แต่ว่า39มีคน ทายถูกเยอะนะ39มีคน คือผม แรกๆมีอยู่ผู้หนึ่งเห็นแต่เลขตัวหนา3ปึ๊บ พิมพ์39มานะครับตกใจเลยพี่น้อง นะ ดังแน่นอนหรือมันดังแล้ว <laughs> หรือมันดังแล้วนะครับอันนี้ยังไม่รู้นะดังหรือไม่ดังตอนนี้ยังไม่รู้นะครับดังหรือไม่ดังอันนี้ยังไม่รู้ นะครับแต่ คิดว่านะครับน่าสิดังแน่นอน 39ได้แล้ว1ใบค่ะนะครับ bye bye แอดนะครับ <laughs> มาเร็วไปเร็วเนาะ <laughs> ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ดังแล้วค่ะนะครับ ตัวเปิดตัวไหนคะนะครับตัวเปิดรัฐบาล เดี๋ยวผมนับ1 ถึง 5ปิดแนวทางชุดนี้ก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะ จะได้มีแนวทางนะครับเด็ดๆมาแบ่งปันกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆตลอดนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างก่อนจากกันนะครับเนาะนับ1 ถึง 5ปิดแนวทางครับต่อไปจะ ย้อนหลังเลขตัวเปิดรัฐบาลให้ครับ ตามนะครับนะถ้าไม่ตามเดี๋ยวเสียดายเสียใจ นะครับเนาะ ตัวเปิดรัฐบาลใช่ไหม ตัวเปิดรัฐบาลนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ พิมพ์ขึ้นมา ตัวเปิดรัฐบาล9669ตัวเปิดรัฐบาล9669ครับไปก่อนเด้ออาจารย์ครับผมฝันดีครับฝันดีทุกคนนะใครที่ ได้ตัวเปิดไปแล้วฝันดีทุกคนนะครับ